สวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับ อยู่กับผม XOBAZJr กับเกม LINE Rangers นะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับผมก็จะมารีวิวเรนเจอร์ตัวใหม่ที่ผมเพิ่งจะสุ่มได้แต่ว่าผมไม่ได้อัดคลิปเอาไว้นะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ช่างมาละกันนะครับ เดี๋ยวมารีวิวเรนเจอร์กันดีกว่า นั่นก็คือเบนิมารุนั่นเองนะครับผมนะเดี๋ยววันนี้ก็จะมี ในเรื่องของระยะความกว้าง skill นะครับแต่ผมจะบอกว่าแต่ละ skill เนี่ยมีความกว้างเท่าไหร่ด้วยเพราะว่าจะได้ตัดสินใจกันได้ง่ายๆนะครับเพราะว่าบางคนเนี่ยก็ถึงแม้ว่าจะเห็นว่ามันมี damage ก็จริงแต่ว่าถ้ามันไม่กว้างเนี่ยมันก็ไม่ค่อยน่าใช้เท่าไหร่นะครับ skill นี้นะครับผมนะอันนี้เป็น skill damage ที่ไม่ทะลุอมตะนะครับผมเสียดายมากนะครับที่มันไม่ทะลุอมตะเพราะว่าคือถ้ามันทะลุอมตะก็น่าจะเป็นตัวที่ ดีที่สุดในโคลาโบรอบนี้แล้วนะแต่ว่า มันไม่ทะลุอมตะนะครับผมอยากให้เขาแก้ให้เขาแบบ buff ตัวนี้สักหน่อยแต่ว่าช่างมันละกันนะครับผม skill นี้นะครับมี damage ประมาณ30เท่านะครับแล้วก็ห้ามศัตรูใช้ทักษะลดความเร็วในการโจมตีด้วยนะครับ 40% อันนี้มันจะประมาณ300กว่าจุดมั้ง330 300กว่าๆนี่แหละ คือมันก็ประมาณ300จุดอะ ซึ่งถามว่ามันกว้างไหมมันก็ไม่ค่อยกว้างแต่มันก็พอได้อยู่นะครับแต่ว่าถ้าเราไปเทียบกับมิลิมเนี่ยอันนั้น600จุดนะครับผมก็ลองเทียบเอาละกันนะว่ามันกว้างขนาดไหนคือ มิลิมก็ค่อนข้างจะกว้างมากๆนะครับผม600จุดแต่อันนี้ก็เป็น300จุดนะครับผมซึ่งมันไม่ค่อยกว้างเท่าไหร่อันนี้ก็ ลองไปตัดสินใจกันเอานะครับแล้วก็ skill ต่อมานะครับผมเป็น skill buff อมตะนะครับผมอันนี้เป็น skill ที่สร้าง barrier ในพื้นที่แล้วก็เพิ่มอัตราความแม่นยำสร้าง barrier ก็คือ buff อมตะนั่นแหละนะครับผมอันนี้มันจะกว้างประมาณ280จุดก็ถือว่าปกตินะครับผม ก็พอได้นะครับคือมันก็กว้างแบบปกติแหละของมันนะ ซึ่งก็เป็น skill ที่ดีนะครับเพราะว่าการ buff อมตะเนี่ยมันก็ช่วย save เรนเจอร์ได้ถ้ามือใหม่สุ่มได้ตัวนี้นะครับสามารถปั้นมาใช้งานได้เลยยาวๆนะครับคล้ายๆกับ รีวายอันนั้นนะปั้นได้นะครับผมส่วนตัวนี้ก็คล้ายๆกันคือมีประโยชน์มี damage แต่ข้อเสียแค่ไม่ทะลุอมตะนั่นเองส่วนความสามารถ hyper นะครับผมก็มีฟื้นพลังนะครับอันนี้เหมือนว่าจะ buff มาด้วยนะครับผมนะก็ค่อนข้างจะโกงขึ้นนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยความสามารถนี้โกงนะครับแล้วก็มีการ buff ด้วยนะครับผมนะเพราะว่าเหมือนจะมีการแบบว่าปรับ nerf ในส่วนของ พวก แร่หนืดหรือพวกเรนเจอร์หนืดนะครับผมนะที่เป็นความสามารถ hyper นะครับอันนั้นเขาโดน nerf แต่อันนี้โดน buff มานะถือว่าโกงขึ้นนะครับ เดี๋ยวมาทดสอบ damage กันนะครับผมมา โอเคครับ buff อมตะหน้าป้อมใช่ไหม buff หน้าป้อมนะครับช้านะแอนิเมชันช้านะครับ นี่อ๋อโอเคเนี่ยติด debuff ไปบนหัวนะครับ buff อมตะ ฟึบนี่ครับ damage ก็ ถามว่าแรงไหมอันนี้นี่ตีแนวหลัง โอ้โหโจมตีแนวหลังนะครับผมนี่ เป็นตัวที่ผมต้องใช้นะครับผมเพราะว่าผมไม่มีตัว ตีแนวหลังนะครับผมทีมผมนะ นี่ครับ พอมาอยู่ในระยะปุ๊บมันก็น่า ตัวนี้ก็น่าจะตีทะลุไปข้างหลังใช่ปะ ปึ๊บป้างนี่ไง เดี๋ยวลอง ชึบ โอ้โห เล่นยากครับพัดออกก่อนเนาะ ฟึบโอเคแล้วก็เดี๋ยวปล่อยในส่วนของ เมเรลดัสออกมานะครับ เพราะว่า ต้องมีแท้งคอยค้ำให้นิดนึงเนาะ ตึบนี่ดู ครับ skill โอ้โหดูดิ โคตรเท่อะ เท่มันเท่มากเลยนะเว้ย <laughs> เท่จัด เนี่ย ฟาดไปหนึ่งทีคือก็แรงแบบตอดๆนะครับผมยังไม่ได้ปั้น max ด้วยนะถ้าปั้น max ก็น่าจะแรงมากๆเลยนะ แล้วก็เกียร์เป็นเกียร์ฟรีนะครับก็นั่นแหละด้วยความที่เป็นเกียร์ฟรีก็ตามยถากรรมนะครับผม damage ก็จะเบานะครับนี่ เท่มากครับเท่มากเท่มาก ตีป้อมก็ใช้ได้นะครับคือตัวไหวพริบเนี่ยเป็นตัวที่ตีป้อมไวนะครับ แต่แค่ว่าแบบผมไม่ค่อยมีเกียร์นะมาเจอมิลิมพอดีนะครับผมนะมา แต่มิลิมไม่ max เนาะก็พอสู้ไหวนะครับแต่ว่า165ก็เลเวลเยอะกว่านิดนึง เดี๋ยวมาดูว่าจะเป็นยังไงนะครับตัวเบนิมารุนะครับจะเห็นผลอะไรไหมหรือว่าจะโดนตัวอื่นในทีมผมแย่งซีนไปก่อนนะครับ นี่ครับ buff อมตะนะครับผม พี่แก buff อมตะแล้วเอ้ยผมโดนก๊อปไปอ่ะโอ้โหมันก๊อปตัวผมไป แล้ว <laughs> ตัวเยามูนเยลลี่เยายวนมูน พูดผิดเอ้ยถูกแล้วนี่หว่ามูนเยลลี่เยายวนมูนเยลลี่นะครับโคตรแปลกเลย <laughs> อะไรวะเนี่ย โคตรแปลกอ่ะ อ๋อ ผมป้อมไม่แตกเนาะผมดูจากทรงแล้วผมเชื่อมั่น เราลองดูนะครับคือมันไม่ทะลุอมตะไงมันใช้ยากนะฮะ นี่เดี๋ยวป้อมกูจะแตกไหม ผมก็ต้องระวังนะครับ ช่างมัน ผมขอดูป้อมก่อนนะครับ สำคัญกว่า ไม่งั้นแพ้แน่นอน โอเคเรียบร้อยเนาะ นี่ ไหนมีซีนไหนเบนิมารุได้ออกโรงบ้างไหม หรือตายอย่างเดียวเลยยังไง อันนี้ครับมี skill มีปลาให้เห็นอยู่นะครับ ผมกดอมตะนะครับ จะได้เพิ่มเลือดป้อมนะครับ นี่ ปึ๊บ อุ้ย เห็นอยู่ เห็นอยู่ คือ skill มันไม่ได้แบบว่าเอฟเฟกต์แบบยิ่งใหญ่อลังการเนี่ยมันจะดูยากนะครับผม แต่ผมเห็นว่ามันกระโดดอยู่นะครับ แล้วก็แบบจัดการได้บ้างนะ เมื่อกี้เห็นนะครับ ถ้าผม slow ได้เดี๋ยวจะ slow ให้ดูนะครับ เฮ้ย มีคนปั้นเบนิมารุ max ว่ะ ดูครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าเราจะแพ้เพราะเขาหรือเปล่า เขายังไม่ปล่อยเบนิออกมานะครับผม นี่ โห ผมไม่รู้เลยว่าใครอะไรยังไงนะครับผม นี่ครับ เจอชินละด้วยนะฮะ แต่เขาปั้นเบนิ max นะครับผม สงสัยเป็นตัวอวยนะ คือมันปั้นได้นะครับท่านผู้ชมครับ ไอเบนิ max เนี่ย เอ้ย ความสามารถ hyper เขาติดด้วย เนี่ยมันโกงนะ เห็นปะ โกงนะครับ ความสามารถฟื้นเนี่ย นี่ครับ เขาปา ลูกอะไรมานะครับ เราก็เอาคืน อุ้ย ได้ว่ะ เฮ้ย เมื่อกี้เบนี่เราปา skill ไปนะครับผม โห ดูครับ จะได้เห็นอีกรอบไหม เบนี่ตายยังวะ มองไม่เห็น อ๋อ โดน เหมือนจะโดนใบอยู่นะครับ ข้างหลัง นี่ครับ คือ skill เนี่ยผมเห็นว่ามันปา skill นะ แต่ผมไม่รู้ว่า มัน โดน skill เบนิมารุของผม หรือว่าโดนตัวอื่นตีนะครับ เพราะว่าทีมผมเนี่ย ตัว damage อลังการมากนะครับผม ทั้ง เอลซ่า เอลิสนะครับ 2 ตัวนี้ก็แย่งซีนไปหมดแล้วนะ แต่มีเบนิมาอยู่ในทีมก็แบบอารมณ์คล้ายๆกับผมเอา คิงอ่ะมาใช้อ่ะ ต้องขออธิบายก่อนว่าคิงเนี่ยนะครับ ที่เป็นโคโลโบ7บาปเนี่ย มันมี skill damage เหมือนกันนะครับ ที่ไม่ทะลุอมตะด้วยนะ แต่ว่าคิงเนี่ยมันยังมี skill ที่แบบล้างอมตะอยู่บ้างนะครับ ก็คือ skill 2 แต่ว่าไม่มี damage เนาะ แต่ว่าอย่างเบนิมารุเนี่ยมันจะเปลี่ยนเป็น buff อมตะแทนนะครับ ก็คือแบบเอามาช่วยทีมนะครับ บวกกับมี damage ในตัวแต่แค่ไม่ทะลุอมตะนะครับผมแบบโอ้เสียดายมาก แต่ว่านั่นแหละช่างมันเถอะนะครับผม คือ skill คือผมอะไม่ได้อะไรมากนะ แต่ผมรู้สึกว่าอยากให้มันแบบว่า กว้างกว่านี้นิดนึงนะครับผม เพราะว่ามันไม่ทะลุอมตะ แล้วผมก็รู้สึกว่าอยากให้มันกว้างกว่านี้นะครับ แล้วทำไมเหมือนจะแพ้วะเนี่ย มันก๊อปผมไปปะ หรือว่าเขามีเบนิมารุอยู่ในทีมเนี่ย เอ้า ผมจะแพ้เพราะเบนิเขาหรือเปล่าเนี่ย เอ้ย รู้สึกว่าเบนิมารุเขาโหดนะนะดูดิ อุ้ย โอ้โห แล้วทำไม ranger เขาแบบดูเยอะแยะอลังการจังวะ ทีมผมหายไปไหนหมดเนี่ย อูเบนิโคตรโหดเลยนะครับผม พออยู่ฝั่งตรงข้ามนะ อ๋อเขามีตัวก๊อปด้วย โอ้โห โคตรเกลียดเลย ได้ข่าวว่าเป็น ranger ดาวินชีนะ เป็น ranger ที่คนใช้เยอะที่สุดนะครับผมใน PVP นะ แต่ถ้าเราสามารถเล่นเหลี่ยมแบบนี้ได้ก็นี่ไงชนะแหละ คือมันก๊อปดีเกินไปนะ ผมไม่มีนะครับคือถึงจะพูดอย่างนั้นแต่ผมไม่มีไง ดูดิ โหเราจะไหวหรือเปล่าแต่เอเลนเราโคตรแบกดูดิเอเลนผม ดูดิ นี่ครับ เอเลน ธาตุไฟก็จริงนะครับผมแต่ว่า ด้วยความที่เอเลนเป็นธาตุไม้ต้องบอกไว้ก่อนนะถึงจะชนะทางธาตุก็ตามนะครับผมแต่ชินละมันไม่ได้ชนะเอเลนเนาะเรื่องของแบบคุณประโยชน์นะครับความถึกดิพูดผิดเพราะว่าธาตุไม้อ่ะ เป็นธาตุที่ ค่อนข้างจะถึกนะครับผมก็ยกตัวอย่างหลายๆตัวได้เลยนะครับเมลิโอดัส อะไรประมาณนี้นะครับที่ยังใช้งานได้อยู่ แต่ก็ต้องบอกก่อนว่าเมลิโอดัสเนี่ย คือที่มันถึกเนี่ยอาจจะเป็นเพราะความสามารถ hyper ของมันด้วยส่วนหนึ่งเลยนะครับเพราะว่าความสามารถ hyper ก็คือตายเกิดนะครับก็หมายความว่ามันจะยืนได้นานกว่าเดิมมากๆเลยนะครับ แต่ว่าเอเลนอย่างเงี้ยมันก็จะแบบเน้นการเข้าไปตายใช่ป่ะแต่ว่าท่านผู้ชมก็จะเห็นเลยว่ามันตายค่อนข้างจะยากเหมือนกันเพราะว่ามันเป็นธาตุไม้แล้วก็ถ้าผมมาปั้น max ด้วยพอปั้น max เนี่ยโอ้โหแบบโคตรโหดนะครับเอเลนคือดูดิดูเอเลนนะนี่กูรีวิวตัวอะไรอยู่วะ <laughs> เออว่ะลืมนี่หว่าไอ้เหี้ยกูรีวิวเบนี่อยู่นะครับแต่ว่าผมไม่ค่อยมันดูยากกันนะท่านผู้ชมผมต้องขออภัยด้วยนะแต่คือผมอ่ะ พุ่งตรงเลยว่ามันก็ยังเห็นชัดๆกันอยู่นะครับในตาที่แล้วแต่ว่าต้องบอกก่อนว่าไอ้ตาที่แล้วคือ เป็นเรนเจอร์ของเขาเนาะแต่ว่าเราก็จะเห็นเลยว่าเบนิมารุของฝั่งตรงข้ามเนี่ยโหดมากๆนะครับคือมันฟาดฟาดฟาดทีแบบคือถ้าอย่าให้เบนิมารุรวมตัวกันดีกว่าใช้คำนี้นะครับอย่าให้เบนิมารุรวมตัวกันดีกว่าเพราะว่า skill มันไวมากมันปา skill โคตรไวนะครับผมมันกระโดดปุ๊บค้างแป๊บหนึ่งมันปาใส่โอ้โหแบบ ปาไม่หยุดอ่ะ คือเบนิมารุยืนรวมกันไม่ได้นะไม่งั้นแพ้แน่นอนคือ damage มันก็แรงด้วยนะครับแถมแบบว่าคือถ้าเรามีทีมรอบข้างที่ดีช่วยล้างอมตะให้เบนิมารุก็ใช้งานได้ต้องขออภัยที่คลิปนี้ผมอาจจะมีนอกเรื่องไปบ้างนะครับพูดถึงเรนเจอร์อื่นเยอะกว่าเบนิมารุซะอีกนะแต่แบบคือมันดูลำบากนะครับ แต่ผมเห็นเลยว่าตาที่แล้วที่เป็นเรนเจอร์ของฝั่งตรงข้ามที่ใช้เบนิมารุเหมือนกันเนี่ยเห็นผลชัดมากครับคือมันแบบรวมตัวกันเป็นกลุ่มแล้วจัดการทีมผมเกลี้ยงเลยนะครับแต่ว่าแน่นอนครับว่าโดนเหลี่ยม <laughs> ผมก็กดแช่ไปนะแล้วเขาก็ตายหมดเลยเนาะคือ เบนิมารุมันก็มีข้อเสียเรื่องความถึกนะครับผมแล้วก็ ทีมรอบข้างต้องดีจริงๆนะมันถึงจะแบบว่าใช้งานได้เต็มประสิทธิภาพไม่งั้นมันก็ออกมาแล้วก็ตายครับผม เพราะว่าเรนเจอร์ท่านผู้ชมก็น่าจะรู้อยู่แล้วว่าสมัยนี้คือแบบโอ้โหแบบถึกๆกันทั้งนั้น damage แจ่มๆแรงๆกันทั้งนั้นนะครับแถมเรื่องระยะความกว้าง skill ของแต่ละตัวเนี่ยค่อนข้างจะแบบโอ้โหแบบ โหดอะ แต่ว่าเบนิมารุเนี่ยมัน skill ไม่ทะลุอมตะนะครับแถมไม่ค่อยกว้างด้วยแต่ข้อดีคือมันจัดการแนวหลังได้นะฮะ แล้วก็ คือมันก็ไม่ได้ลึกขนาดนั้นด้วยนะแต่มันก็ยังจัดการแนวหลังให้เราได้นะครับคือผมอะทีมผมขาดแค่จัดการแนวหลังไว้ส่วนเบนิมารุเนี่ยในทีมผมก็คือแบบมันติดตรงที่มันไม่ทะลุอมตะนี่แหละโอ้โหฝั่งตรงข้าม โอ้โหเราจัดการฝั่งตรงข้ามไม่ได้เลยอะ damage ไม่พอนะครับเบนิมารุออกมาแล้วก็ตายเลยนะเห็นปะ ไม่ไหวเลยนะครับ สู้ไม่ไหวว่ะแม่ง ฝั่งตรงข้ามเขา damage ล้นเหมือนกันนะ มีซากุระนะครับดาวินชีนี่เกลียดมากเลยก๊อป ranger ผมไป ก็นะครับผม ขอบ่นได้ว่าดาวินชีเนี่ยคือแบบ คือมันเป็น ranger ที่ ผมคิดว่าโดน nerf ไปมันก็ยังใช้งานได้อยู่เลยเนาะ ผมค่อนข้างจะเกลียดมากๆเลยนะครับ เป็น ranger ที่ ใช้งานกันเยอะมากแล้วก็ใน1วันเนี่ยผมเจอมันทุกวันเลยนะครับไอ้ดาวินชีเนี่ยคือแบบไม่รู้ว่ามันจะเป็นตัวยอดนิยมอะไรขนาดนั้นเนาะ เดี๋ยวผมขออนุญาตเปลี่ยน ranger ก่อนอาจจะเป็นที่บอสจะเคด้วยนะครับที่แบบเอามาทำไมก็ไม่รู้ นะครับผมอาจจะเปลี่ยนเป็นตัวนี้แทนนะครับแต่ว่า ผมก็ มันขาด damage ธาตุน้ำมาดิ ผมก็เลยต้องเอากอบลินมาลงซึ่งจะมี buff อมตะ2ตัวไปทำไมวะ <laughs> วะ ช่างมันละกันนะครับผมเดี๋ยวผมลองเอาไปใช้งานที่หลัง ก็ ประมาณนี้นะครับผมสำหรับตัวเบนิมารุนะครับเดี๋ยวสักพักผมก็ถอดออกแล้วนะครับแต่ว่าเดี๋ยวผมก็ใช้งานไปก่อนเพราะว่าก็มี buff ด้วยแล้วก็หลักๆเลยคือผมก็อยากลองอะไรหลายๆอย่างนะครับลองใช้ดูว่ามันจะมีประโยชน์อะไรมากขนาดนั้นไหมนะครับอาจจะมี part 2นะครับเดี๋ยวมาพูดคุยกันต่อแต่ว่าเสียดายที่ ranger ตัวนี้มันไปไม่สุดนะครับมันไม่ค่อยเก่งมากเท่าไหร่ คือไม่ใช่แค่ตัวนี้ตัวเดียวนะครับชินระก็เหมือนกันนะครับผมชินระมันก็เป็นตัวที่โหดที่สุดใช่ป่ะในโคโลโบนี้นะครับแต่มันก็ไม่สุดแบบ เสียดายนะ skill มันไม่สุดอะดูอย่างเอเลนดิเอเลนเนี่ยมันค่อนข้างจะมี skill ที่ ดูแลตัวเองได้แล้วก็มี damage นะครับผมและหลักๆเลยก็คือมันเป็น ranger ที่ครบครันมากๆนะครับ อย่างแรกเลยคือความสามารถ hyper เนี่ยผมบอกไว้ก่อนว่ามันค่อนข้างจะใช้ยากนะแต่ว่าถ้าสมมติว่าเราอ่านดีๆหมายถึงว่าอ่านแบบอ่านเฉยๆอ่ะ เราก็จะเห็นเลยว่าเอเลนเป็น ranger ที่ มีความแบบคุณประโยชน์ค่อนข้างจะสูงมากทั้ง stun พีชีพอะไรอย่างเงี้ยแต่เสียดายที่ความสามารถ hyper มันก็ไม่สุดนะครับเพราะว่ามันใช้ยากมากมันเป็นแบบสุ่มเนาะ เพราะว่าบางครั้งที่มันตายไปเนี่ยมันก็ไม่ได้หมายความว่ามันจะเอา ranger ของฝ่ายตรงข้ามตามมันไปด้วยก็คือแบบตายไปด้วยก็คือพีชีพอะแต่ว่า skill ของมันโดยพื้นฐานแล้วเนี่ยดีมากๆนะครับแต่อย่างชินระเนี่ยมันก็จะมี buff วิ่งเนาะประโยชน์ก็ต่างกันอยู่แล้วนะครับผมเพราะฉะนั้นชินระก็มีประโยชน์คนละแบบกันแต่ว่าเรื่องการดูแลตัวเองเนี่ยชินระไม่ค่อยดีนะครับคือเข้าไปแล้วก็ต้องไปตายอ่ะคือมันบังคับตายนะชินระนะครับเพราะว่ามันจะสามารถรีดความสามารถ hyper ได้แต่ว่าความสามารถ hyper มันจะโหดขนาดไหนเชียววะ ถ้าสมมุติว่าไปเล่นพวก stage หลักอะไรเงี้ยอาจจะพอได้นะครับตีป้อมแรงแต่ว่า ปัจจุบัน ranger มันก็ค่อนข้างจะโหดนะครับแล้วก็มีหลายๆตัวที่ skill ดีมาก แล้วชินระเป็น ranger ที่เป็นธาตุไฟซึ่งแบบโอ้โหโดนตบยับง่ายๆเลยนะครับ อย่างธาตุไม้เนี่ยอย่างน้อยมันแพ้ทางธาตุอะไรสักธาตุวะน้ำชนะไฟไฟชนะไม้ก็คือไฟเนี่ยมันชนะไม้ใช่ปะแต่ว่าไม้เนี่ยมันถึกอ่ะ มันเป็นธาตุที่ค่อนข้างจะแบบถึกมากๆนะครับถ้าแบบอยู่กับสายพลังนะอันนี้หลายๆคนน่าจะรู้อยู่แล้วใช่ปะอย่างเช่น อะไรอะ มูนอะมูนอะไรวะ มูลดุริยางเอ้ยมูลป่ะมันคือมูลใช่ไหมมูลดุริยางอ่ะ นั้นถึกมากนะครับผมเมื่อก่อนนี่คือแบบตีไม่ตายนะครับ เมลิโอดัสนะครับผมนะตอนมาแรกๆตอนนี้ก็เหมือนกันตีไม่ตายครับความสามารถ hyper ก็ยังติดดีอีกนะ เอเลนด้วยนะครับผมตอนที่ผมไม่ได้ปั้น max นี่ใช้งานไม่ได้เลยพอผมปั้น max เท่านั้นแหละโอ้โหแบบยืนเรียงกันเป็นหน้ากระดานคือแบบฆ่าไม่ตายนะครับผม ก็แบบ ถ้าอยู่กับสายพลังมันก็จะโหดนะครับธาตุไม้แต่ว่าธาตุไฟเนี่ยเหมือนกับว่าถ้าอยู่กับสายพลังก็คือ damage มันก็จะแรงแหละ คือผมพูดตรงนะผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเกี่ยวหรือเปล่านะครับแต่ว่าผมเห็นมาหลายตัวแล้วว่าส่วนใหญ่แล้วธาตุไฟเนี่ยถ้าอยู่กับสายพลังนะ damage จะแรงมากครับผมยกตัวอย่างเช่นคิริวนะ ซึ่งชินระเนี่ยเป็นตัวที่ตีธรรมดาแรงมากแต่ว่า skill ไม่มี damage อ่ะมันก็ค่อนข้างใช้ลำบาก แต่ว่าตีธรรมดาแรงมากนะครับตอนที่ความสามารถ hyper ติดเนาะคือมันตีป้อมแบบตีหนึ่งทีก็เกือบจะครึ่งหลอดแล้วว่าบางครั้งนะที่ผมเห็น ก็แบบค่อนข้างแรงมากๆนะครับผมแต่ว่าข้อเสียก็อย่างที่ผมบอกไปว่า skill มันไม่สุดนะครับผมเหมือนเบนิมารุเลยคือ skill ไม่สุดนะครับไม่ทะลุอมตะแต่อย่างน้อยก็ยังเอามาใช้ช่วยทีมได้นะมี buff อมตะแถมมาให้นะครับส่วนชินระก็เอามาทำให้ movement ในทีมไวขึ้นนะครับเพราะมี buff วิ่งก็จะเห็นว่ามีประโยชน์มากๆเหมือนกันนะครับแต่แค่แบบว่าพูดถึงเรื่องการเอาตัวรอดในชินระไม่ค่อยดีนะครับแต่เรื่องช่วยทีมเนี่ยผมคิดว่ามันอยู่ที่สไตล์การเล่นนะครับใครชอบการ movement แบบ speed run ไวๆหมายถึงว่าการที่ทำให้ ranger วิ่งไวอ่ะ แบบไปกดหน้าป้อมเขาเนี่ยชินระเนี่ยค่อนข้างจะน่าใช้งานมากแต่ว่าถ้าสมมุติว่าใครที่แบบเน้นการรวมตัวกันเป็นกลุ่มอยู่แล้วเนี่ยแล้วแบบ ชอบให้ฝั่งตรงข้ามเขามากดหน้าป้อมแล้วก็ค่อยดันกลับไปเนี่ยชินระไม่ค่อยจะ work สำหรับคนที่เล่นแบบนั้นนะอ่ะผมอาจจะพูดยาวไปแล้วนะครับผมเดี๋ยวเรื่องวิเคราะห์อะไรเงี้ยก็เดี๋ยวผมขออนุญาต ไปนั่งวิเคราะห์ skill อะไรใหม่ก่อนเพราะว่าชินระผมก็ไม่มีเนาะเดี๋ยวจะพยายามสุ่มหาให้ได้นะครับใช้ตั๋วสุ่มเอาส่วนรูบี้ก็เดี๋ยวเอาไปสุ่มเกียร์คริสต์มาสนั่นเองมี400แล้ว